ครับท่านผู้ชมครับ Dailynews TV สุขภาพดีสี่วัยนะครับ วันนี้โรคมือเท้าปากซึ่งกำลังระบาดอยู่ทั่วประเทศและประเทศรอบข้างเรานะครับ ภาควิชาการวันนี้โดยฝ่ายกุมารเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ สภากาชาดไทย โดยเฉพาะจากหน่วยโรคติดเชื้อครับ และกุมารและกุมารแพทย์นะครับ ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชิษณุพันธ์เจริญมาให้ความรู้ครับ เชิญพบเลยครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ส่วนโทรศัพท์นะครับสองเครื่อง หมายเลขโทรศัพท์ปรากฏหน้าจอท่านแล้วนะครับ ก็คือคุณภักวิภานะครับชัชวาลกิจกุลครับ คุณเพ็ญจันทร์แจ่มใสครับ พยาบาลซึ่งดูแลชำนาญในเรื่องนี้นะครับ ถามได้เลยและแน่ใจว่าเรื่องอื่นๆก็ถามได้นะครับท่านผู้ชมครับ ครับอาจารย์ชิษณุครับ โรคนี้นะครับ ความเป็นมาเป็นไปคืออย่างไรร้ายแรงคืออย่างไร กลุ่มเสี่ยงคืออย่างไร ว่ากันว่าผู้ใหญ่ก็เป็นได้ใช่ไหมครับ
ก็โรคมือเท้าปากนะครับตามชื่อเลยครับอาจารย์จริงๆควรจะลำดับใหม่ว่าเป็นปากมือเท้า
ครับครับ <laughs> ผมกำลังอยากถามเหมือนกันว่าเริ่มตรงไหนก่อนนะครับ
เพราะว่าก็เป็นโรคติดเชื้อจากไวรัสตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆมีไวรัสหลายชนิดที่ทำให้เกิดโรคมือเท้าปากได้
ครับ
นะครับอาการที่สำคัญนี่ก็เริ่มจากที่ผมว่านะครับก็อาจจะมีไข้นิดหน่อยเหมือนอาการไข้หวัดทั่วๆไป
ครับ
แล้วจากนั้นก็เริ่มมีตุ่มขึ้นตุ่มมักจะเริ่มขึ้นในช่องปากก่อน
ครับ มันเหมือนตุ่มสุกใสไหมครับอาจารย์ครับ
เออคล้ายๆครับเพราะเป็นตุ่มใส
อ่า
ครับเพียงแต่ว่าในปากเนี่ยลักษณะอาจจะไม่เป็นตุ่มใสชัดเจนอาจจะเป็นคล้ายๆแผลร่อนในหลายๆแผล
อ่า ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเด็กก็จะเจ็บปากน้ำลายยืดได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วจากนั้นก็อาจจะมีเริ่มมีตุ่มขึ้นที่มือแล้วก็ที่เท้า
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็ไข้จะสูงไหมครับ
ไม่แน่นอนครับอาจารย์ครับส่วนใหญ่ไข้จะไม่สูงนัก
ครับ ครับ
แต่กรณีถ้าไข้สูงมาก อาจจะเป็นสัญญาณอันตราย
ครับ
บอกว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคมือเท้าปากคนนั้นอาจจะมีอาการรุนแรง
ครับ เมื่อเริ่มตุ่มใสแล้วเนี่ย ขั้นตอนความคืบหน้าของโรคเป็นอย่างไรครับ
ครับเริ่มต้นก็จะเกิดแผลในปากก่อน
ครับ
แล้วช่วงนั้นก็จะทำให้เด็กมีปัญหาเรื่องกินไม่ได้
จะเบื่ออาหารมาใช่ครับ
กินไม่ได้เพราะเจ็บปากเหมือนเราเป็นแผลร้อนในแผลเดียว
ครับ
นะครับและส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ก็จะระมัดระวังมาก
ครับ
ก็ไม่ยอมให้กินของเย็นเพราะป่วย
ครับ
นะครับก็อาจจะให้กินน้ำอุ่นอาจารย์ลองคิดดูสิครับเราเราเป็นแผลร้อนในแล้วต้องซดต้มยำ มันก็เจ็บมากขึ้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเป็นกรณียกเว้นครับว่าเราควรจะให้
ครับ
เด็กเนี่ยดื่มน้ำเย็น
ครับ
อมน้ำแข็ง
ครับ
กินไอศครีมเพื่อให้เกิดชาในช่องปาก
อ่า
จากนั้นก็จะรับประทานอาหารได้ดีขึ้นครับ
โอ้เด็กจะ happy เลยนะครับทานไอศกรีมด้วยนะครับ
ครับ จะมีความสุขมากขึ้น
ได้อาหารได้แคลอรี่นะครับ และเย็นชุ่มฉ่ำ
แต่สำหรับคุณพ่อคุณแม่อาจจะรู้สึกแปลกเออทำไมหมอแนะนำอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ
เวลาไม่สบายเขาห้ามกินของเย็น
ครับ
ก็เป็นกรณียกเว้นครับ
ครับ
เพราะคุ้มค่ากว่าครับที่จะให้เขาดื่มน้ำได้
ครับ
แทนที่จะต้องรับไปโรงพยาบาลเพื่อให้ น้ำเกลือ
ครับ
ต้องเจ็บตัวต้องนอนโรงพยาบาลนั้นเป็นเรื่องใหญ่
ครับ เพราะฉะนั้นนอกจากนั้นขั้นตอนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรครับหมายความว่าอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์เดือนหนึ่งหายหรือว่าจะต้องไปหาแพทย์เมื่อใดครับ
ครับจากนั้นก็จะเริ่มมีตุ่มขึ้นที่มือที่เท้าเป็นฝ่ามือและฝ่าเท้านะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นตรงนี้แต่เป็นข้าง
ครับ ครับ
ฝ่ามือและฝ่าเท้า
ทำไมเขาเลือกเฉพาะ ไม่ไปตามตัวเลยครับ
ไวรัสก็จะมีลักษณะอย่างเงี้ยครับไวรัสบางตัวก็มีอาการเฉพาะก็ออกมาเป็นหัดออกมาเป็นอีสุกอีใส
ครับ
แต่ไวรัสตัวนี้ชอบมือเท้าและปาก แล้วก็เลือกเฉพาะตรงนี้ด้วย
อ่า ครับ
นะครับก็เป็นอาการสำคัญของมัน
เหมือนแกล้งนะ <laughs> ครับ
เหมือนแกล้งครับ ทีนี้อาการก็จะเป็นอยู่ไม่นานครับอาจารย์ สองสาม วันเหมือนไข้หวัดทั่วไปอาจารย์อาการก็จะค่อยๆดีขึ้นไข้ก็จะลดลงแต่แผลกระตุ่มนี้อาจจะอยู่ได้นานถึงสัปดาห์หนึ่ง
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องประคับประคองดีๆ
ครับ
ทีนี้ระหว่างทางนั้นนะครับมันก็มีอันตรายเกิดขึ้นได้
ครับ
โดยเฉพาะถ้าเกิดจากไวรัสตัวหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ออกข่าวเยอะแยะเลยเอนเตโรไวรัส หรือชื่อย่อว่า อี วี
ครับ
เจ็ดสิบเอ็ด
อืม
ตัวนี้เป็นไวรัสที่มีความรุนแรงเป็นพิเศษในการทำให้เกิดโรคมือเท้าปาก
ครับ อืม
แต่ในประเทศไทยไม่ค่อยมีไวรัสตัวนี้
ยังไม่มีหรือมีบ้างแล้ว
มีบ้างแต่ไม่ใช่ในอัตราที่สูงเหมือนในกัมพูชา
นะครับ ครับ
เพราะฉะนั้นโรคมือเท้าปากในประเทศไทยเนี่ยเชื่อว่ามีอาการไม่รุนแรง น่าจะดูแลเองได้ที่บ้าน
อืม ครับ
นะครับเอ่ออย่างไรก็ตามเนี่ยในระหว่างทางนั้นถ้ามีสัญญาณอันตรายเช่นไข้สูงอยู่ สองสาม วันแล้วไม่ดีขึ้น
ครับ
นะครับเอ่อมีอาการโดยทั่วไปแย่ เช่นกินไม่ได้เลย
เช่นยังไง ครับ
โดยเฉพาะน้ำนะครับเพราะว่าป่วยก็กินข้าวไม่ได้อยู่แล้ว นะครับดื่มน้ำได้ไม่พอ
ครับ
นะครับ เริ่มมีอาการเปลี่ยนแปลงทางสมอง
ครับ
และหัวใจ นะครับก็
ยังไงครับ
เช่นซึมลง
อ่า
นะครับหรือหัวใจเต้นผิดปกติซึ่งอาจจะดูยากสำหรับคุณพ่อคุณแม่
ครับ ครับ
หายใจลำบาก
อ่า
เนื่องจากไวรัส อี วี เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยนะครับมันมีภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญอันหนึ่ง
ครับ
ผมขอเน้นนะครับว่าเจอไม่บ่อย
อืม
แต่รุนแรงมาก
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ต้องเฝ้าดูอาการ คุณหมอต้องเฝ้าดูอาการ
ครับ
นะครับมันทำให้เกิดการอักเสบของสมองแล้วไปเลือกของแกนสมองด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นก็ทำให้เกิดแกนสมองอักเสบ
อ๋อ ครับ
ซึ่งแกนสมองเนี่ยทำหน้าที่ควบคุม การทำงานของหัวใจและการหายใจ
ครับ
นั้นอยู่ดีๆเด็กซึ่งก็ยังพอกินอะไรได้อยู่ดีๆก็ซึมลงอย่างมาก
ครับ
นะครับแล้วก็มีอาการที่ผิดปกติไปเช่นหายใจผิดปกติ
ครับ
หัวใจเต้นเร็วมากหรือมีเขียวไป
ครับ อืม
นะครับอาการเหล่านี้ครับเป็นสัญญาณอันตรายมากต้องรีบไปโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาครับ
ครับ หายใจผิดผิดปกติอาจารย์หมายถึงว่าหายใจหอบเหนื่อยหรือว่าติดขัดหรือว่ายังไงครับ
จริงๆอะไรก็ได้ครับที่มีความผิดปกติจากที่มันควรจะเป็นเพราะว่าโดยทั่วๆไปของโรคมือเท้าปากเนี่ยไม่ค่อยมีอาการทางระบบทางเดินหายใจนอกจากน้ำมูกนิดๆหน่อยๆ
ของการหายใจครับ ครับ
แม้แต่ไอแม้แต่หอบก็จะไม่มีเพราะถ้ามีอาการหายใจติดขัดมีอาการหายใจหอบซึ่งไม่ควรจะมีในโรคนี้ต้องถือเป็นสัญญาณอันตรายแล้วก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับถ้าเผื่อมีเด็กกำลังป่วยด้วยโรคนี้อยู่ที่บ้านนะครับ ฟังแล้วยังมีอาการนอกเหนือจากที่เราคุยกันไปแล้วนะครับ โทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์อยู่หน้าจอท่านแล้วครับ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ถึง สามหนึ่ง ครับ เอาละครับ เพราะฉะนั้นสัญญาณอันตรายอันหนึ่งที่ไปพบแพทย์ก็คือว่ารู้สึกหัวใจเต้นเร็ว เด็กกระสับกระส่าย หายใจติดขัดนะครับ ที่ผิดปกติไปจากหายใจ ตามธรรมชาตินะครับ หรือไข้สูงนะครับ
อยู่หลายวันครับครับ
อยู่หลายวันนะครับ ทานอาหารไม่ได้เลย ได้น้ำไม่พอทั้งหลายแหล่เนี่ย ควรพบแพทย์แล้ว นอกจากนั้นอาจารย์หมายถึงหายเองที่บ้านเหรอครับ
เป็นไวรัสที่หายเองไม่มีการรักษาจำเพาะครับคือไม่มียาที่จะไปฆ่าไวรัสตัวนี้
อ่า ครับ
ที่ได้ประสิทธิภาพสูงมากพอที่เราจะมาใช้เพราะฉะนั้นการรักษาเป็นการรักษาตามอาการ
อ่า ครับ
ครับ
แล้วถ้าถ้าถ้าถึงลักษณะอย่างนี้แล้ว ไปโรงพยาบาล ยารักษาจำเพาะก็ไม่มี แล้วไปไปแล้วเขาทำอะไรให้ครับอาจารย์
โรงพยาบาลจะทำสองอย่างครับหนึ่งก็คือเอ่อให้น้ำเกลือในกรณีที่ดื่มน้ำไม่เพียงพอ
ครับ
อันที่สองก็อาจจะเฝ้าดูอาการต่อไป ทีนี้ถ้าเกิดเป็นแกนสมองอักเสบหรือสงสัยเนี่ย เราก็จะลองให้ยาตัวหนึ่งต้องบอกใช่ว่าลองให้ยาตัวหนึ่ง ชื่อ ไอ วี ไอ จี เป็นยาที่มีราคาแพงมาก
ครับ
แต่เป็นยาที่ เราพยายามจะใช้ถ้ามีการติดเชื้อไวรัสที่รุนแรง
ครับ
เพราะฉะนั้นการให้ยาตัวนี้ต้องให้ให้เร็ว นะครับก่อนที่เขาจะแย่ไปเพราะฉะนั้นการพบแพทย์เร็วเราก็จะใช้ยาตัวนี้ครับ
ครับ
เป็นกรณียกเว้นเท่านั้นนะครับในมือเท้าปากทั่วไปจะไม่ให้ยาตัวนี้แต่กรณีที่เกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงไม่มีทางเลือกแล้วครับ
ครับ
ต้องให้ยาตัวนี้เราก็เชื่อว่าอาจจะช่วยชีวิตของเด็กได้
ครับ อาจารย์ครับเอ่อมันเกิดคำถามในใจผม แล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็เกิดคำถามนะครับคือหมายคำถามอยู่บนหน้าทันที ยานี้เป็นกรณีพิเศษจริงๆอาจารย์เน้นสองครั้งนะครับ ขณะเดียวกันเราก็พูดกันสามครั้งว่าไม่มียารักษา แล้วยานี้มันพิเศษยังไง มันวิเศษยังไงทำไมต้องจำเพาะขนาดนั้น ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ มันเข้าไปทำอะไรยาตัวนี้
ครับโดยทั่วๆไปเนี่ยโรคนี้เนื่องจากเกิดจากไวรัสเราก็รู้ว่าไวรัสส่วนใหญ่เลยเนี่ยไม่มียารักษาจำเพาะ
ครับ
แต่กรณีการเกิดแกนสมองอักเสบเนี่ยนะครับเอ่อเราเชื่อว่าเราไม่มีทางอื่นที่จะช่วยเหลือคนไข้เพราะฉะนั้น
ครับ
ไอ วี ไอ จี เนี่ยเป็นยาที่ ถูกสร้างขึ้นมาให้ใช้ในลักษณะโรคที่มีความรุนแรง โดยเฉพาะการติดเชื้อไวรัสซึ่งไม่มีทางออกในการรักษาแบบอื่น
ครับ
นะครับก็มีการทดลองใช้แล้วเขาพบว่าได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราคิดว่าเราไม่มีทางเลือกอื่น
อ่า ครับ
กลไกในการออกฤทธิ์ของยาเนี่ยไม่รู้แน่นอน นะครับว่ามันไปทำอะไรแต่ว่า
ครับ
เราสามารถที่จะช่วยเหลือคนไข้ให้รอดชีวิตได้จำนวนหนึ่ง
ไอ วี ก็คือการให้ทางเส้นใช่ไหมครับไอ
ครับ
จี ก็คืออิมมูโนโกลบูลินใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็ไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อไวรัสใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเหมือนกันเป็นการให้ภูมิต้านทานที่ไม่ใช่ของตัวเองเข้าไปในร่างกาย
แล้วมันเป็น อ่า ครับ
ก็คงคาดหวังว่าภูมิต้านทานเหล่านี้จะไปต่อสู้จากไวรัสได้
ครับ
ครับ
เพราะงั้นเป็นการให้อิมมูโนโกลบูลิน ซึ่งมีฤทธิ์เป็นภูมิต้านทาน เข้าไปในร่างกายอีกทีหนึ่งหวังว่า หวังว่านะครับเจ้าไวรัสมันจะไม่แข็งแรงพอ หรือเจ้า ไอ จี ตัวนี้อิมมูโนโกลบูลินตัวนี้จะแข็งแรงพอเข้าไปลบรา <laughs> กันแล้วร่างกายชนะได้ใช่ไหมครับ
ครับ
มีอะไรที่จะเสริมเข้าไปไหมครับ ที่จะทำให้ร่างกายชนะแน่ๆ ชนะศึกนี้แน่ๆครับ
ผมว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการดูแลสุขภาพเด็กโดยพื้นฐานให้เขามีสุขภาพแข็งแรง
ครับ
การดูแลแบบประคับประคองก็มีความสำคัญ เช่นการเช็ดตัวลดไข้การดื่มน้ำมากๆซึ่งเป็นพื้นฐานในการรักษาโรคทั่วไป
ครับ ครับ
รับประทานอาหารเท่าที่ทานได้
ครับ
นะครับสิ่งเหล่านี้ครับก็อาจจะช่วยเสริมที่ทำให้ เด็กนี่ไม่ป่วย มากเมื่อเทียบกับเด็กกลุ่มอื่นซึ่งอาจจะอยู่ในสภาพขาดอาหารสุขภาพไม่แข็งแรงนัก
ครับ
ยังไงก็ตามครับอาจารย์ครับบางทีไวรัสมันก็รุนแรงมาก
ครับ
รุนแรงเกินกว่าที่วงการแพทย์เราจะช่วยอะไรบางอย่างได้แต่ผมขอเน้นว่า สำหรับในประเทศไทย อี วี เจ็ดสิบเอ็ด เราเจอน้อย
ครับ
และแม้แต่ อี วี เจ็ดสิบเอ็ด เองก็ไม่ได้ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนนี้บ่อยนัก
ครับ
เจอน้อยมาก เพียงแต่มันรุนแรงมากถึงเสียชีวิตจึงมีการเอามาพูดถึงบ่อยๆแล้วทำให้ผมคิดว่าตอนนี้สังคมอาจจะตื่นตระหนก กับโรคมือเท้าปากมากจนเกินไป
ครับ ก็ ไม่ตระหนกแต่ต้องตระหนักนะครับ
ครับ
คราวนี้ความตระหนักก็ไม่แน่ใจเนี่ยคำถาม เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับ ทำอย่างไรควรปฏิบัติอย่างไรกับผู้ติดเชื้อนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ถามมาอีกเหมือนกันว่าแล้ว ดูแลอย่างไรเป็นเรื่องคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งเราก็บอกไปหลายส่วนแล้วแต่ถ้าเน้นอีกทีนึงเนี่ยก็คือในช่วงที่มีไข้ใช่ไหมครับอาจารย์มีตุ่มนะครับที่ปากที่มือที่เท้าเนี่ยก็ควรดูแลเหมือนกับเด็กที่เจ็บป่วยไข้หวัดนะครับก็ควรจะให้อาหารได้เพียงพอน้ำไม่เพียงพอและเป็นกรณียกเว้นในกรณีนี้ถึงจะมีไข้ต่ำๆหรือปานกลางเนี่ยทานของเย็นได้ เพราะไม่มีแผลอยู่ในปากใช่ไหมครับ
ครับ
การทานของเย็นนั้นก็ทำให้รู้สึกสบายในช่องปากชาน้อยๆแล้วก็ทำให้เกิดสามารถจะทานอาหารได้เพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าทวนลงไปอีกนะครับว่าถ้าได้น้ำน้อยอาหารน้อยร่างกายก็จะอ่อนแอลง ภูมิต้านทานต่อเชื้อก็จะน้อยลง ส่งผลให้อาการทรุดลง อาจจะเร็วอาจจะมากนะครับถึงกับขั้นต้องไปโรงพยาบาลหรือเปล่าขออย่าให้เป็นดังนั้นนะครับเพราะงั้นการดูแลระหว่างอยู่ที่บ้านก็ยังสำคัญอยู่ดี นะครับ
สำคัญมากครับ
นะครับเพราะฉะนั้น การดูแลใกล้ชิดโดยเฉพาะเด็กเล็กพูดกันว่าโรคนี้เนี่ยผู้ใหญ่เป็นน้อยไหมครับอาจารย์
เป็นน้อยมากครับเนื่องจากว่าผู้ใหญ่อย่างอย่างอาจารย์อย่างผมติดเชื้อตั้งแต่ตอนเด็กๆไปแล้ว
ติดแล้วเหรอครับ
โดย โดยที่อาจารย์อาจจะไม่มีอาการเลยคุณแม่อาจจะจำไม่ได้เลยหรือมีอาการนิดหน่อยเท่านั้นเอง
เหรอครับ อ๋อตอนที่เป็นตอนที่แอบเป็นแผลในปากหรือเปล่าไม่ทราบ
อันนั้นก็อาจจะเป็นก็ได้
<laughs> ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอาการของโรคเนี่ยแม้จะติดเชื้อไป คนกลุ่มหนึ่งไม่มีอาการ
อ่า
เพราะเราเชื่อว่าผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยเป็นโรคนี้ไปละ
ครับ
กรณียกเว้นมีอยู่บ้างที่ว่าในประสบการณ์ของเราเราก็เคยเจอคุณพ่อซึ่งติดจากลูก
ครับ
นะครับแต่น้อยมากครับโดยรวมเป็นโรคของเด็กในสถานรับเลี้ยงเด็กหรือเนอร์เซอรี่
ครับ
กับเด็กอนุบาล
ครับ
นะครับในประถมยังเจอน้อยเลยครับแต่ปีนี้มีครับในเด็กประถมต้นๆ
ครับ แต่ ครับแต่เกิดมาแล้วเด็กก็จะไม่ไม่มีภูมิต้านทานโรคนี้ถูกไหมครับ
ครับ ก็จะมีภูมิต้านทานสำหรับโรคนี้แต่เนื่องจากโรคนี้เกิดจากไวรัสหลายตัว
อ่า
เพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะเป็นซ้ำได้
อ่า ครับ เช่นกันผู้ใหญ่ที่เคยเป็นแล้ว ถ้าเผื่อร่างกายอ่อนแอนะครับตรากตรำนะครับ หรือว่ามีโรคประจำตัวเบาหวาน หัวใจนะครับ อ่อนแอทั้งหลายก็อาจจะติดได้อีกนะครับ แต่ผู้ใหญ่มักจะไม่รุนแรงเพราะมีภูมิต้านทานอยู่แล้ว
ครับ
มีไหมครับที่ผู้ใหญ่เป็นแล้วถึงกับเสียชีวิตแกนสมองอักเสบ
ครับเท่าที่ทราบเนี่ยหนึ่งผู้ใหญ่ก็เป็นน้อยอยู่แล้ว
ครับ
และภาวะแทรกซ้อนนี่มันก็เจอน้อยอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแม้ในผู้ใหญ่เนี่ยเท่าเท่าที่ทราบก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าเราไม่ได้มีรายงานออกมาชัดเจน
ครับ
เราคิดว่าเป็นโรคของเด็กแล้วผู้ป่วยที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กซึ่งเกิดจาก อี วี เจ็ดสิบเอ็ด
ครับ
อย่างในประเทศกัมพูชาอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลพยายามสกัดกั้นไม่ให้เด็กเล็กๆนะครับที่ต่ำกว่าห้าขวบเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็เพื่อหวังที่จะสกัดกั้น
ครับ
อีวี เจ็ดสิบเอ็ด
ครับ
แต่โรคมือเท้าปากในประเทศไทยมันมีอยู่แล้วครับอาจารย์ ที่อาจารย์ว่าเป็นหมื่นรายมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
เป็นเชื้อท้องถิ่น เป็นเชื้อท้องถิ่นอยู่แล้วนะครับ
เราโชคดีที่ไม่ค่อยมี อี วี เจ็ดสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นโรคมีแน่นอนเพียงแต่ว่าความรุนแรงของโรคน่าจะน้อยกว่าในประเทศกัมพูชามาก
ครับ ครับ อาจารย์ฟังดูแล้วเป็นคำถามง่ายๆ แต่อาจารย์ช่วยตอบที โรคมือเท้าปากน่ากลัวไหมคะ ถามมาในนั้นนะครับ
ผมคิดว่าเป็นโรคไม่น่ากลัวครับเหมือนไข้หวัดธรรมดา
อืม
สามารถดูแลเองได้นะครับแต่ที่สำคัญอย่าประมาทกับมันเพราะมันมีโรคหรือภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นตามมา
ครับ
ผมเน้นอีกทีว่าน้อยมากแต่อย่าประมาทต้องติดตาม
ครับ
ถึงตอนจบเราถึงจะบอกได้ว่าเขาปลอดภัยจริงๆ
คำถามต่อมา เอส เอ็ม เอส นะครับ บอกว่าเด็กชายกับเด็กหญิงใครมีโอกาสเป็นมากกว่ากันและอะไรเป็นพาหะครับ
คงไม่แตกต่างกันครับเด็กหญิงหรือเด็กชายนะครับแต่ว่าการที่อยู่รวมกันเยอะๆอย่างในสถานรับเลี้ยงเด็ก ใช้ของเล่นร่วมกันรับประทานอาหารร่วมกันมือไม้สกปรกไม่ได้ล้าง นะครับสิ่งเหล่านี้ครับทำให้เกิดการแพร่ระบาดได้ง่าย
ครับ ครับ
นะครับไม่มีอะไรเป็นพาหะนอกจากส่วนใหญ่เป็นเรื่องของมือเรา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการล้างมือมีความสำคัญอย่างยิ่ง นะครับซึ่งการล้างมือเด็กทำได้ยากแต่ก็ต้องทำครับ
ครับ ครับ แล้วก็บางคำถามเราตอบไปแล้วนะครับ เป็นโรคนี้ทำอย่างไร อยู่บ้านดูแลอย่างไรตอบไปแล้วนะครับ ทำอย่างไรโรคจะอยู่ห่างโรคนี้ได้ อาจารย์ตอบตอนนี้ซะเลยก็ได้ครับ ด้วยเหตุดังนี้ใช่ไหมครับ ก็ถึงปิดโรงเรียนกันเป็นโรงเรียนโรงเรียนเลย ปิดเป็นชั้นๆไม่ได้เหรอครับทำไมต้องทั้งโรงเรียนครับ
จริงๆก็มีหลักการนะครับว่าบางครั้งก็อาจจะเริ่มจากปิดห้องเดียวกันก่อน
ครับ
และอาจจะปิดทั้งโรงเรียนอีกทีหนึ่งแต่ว่าความตื่นตระหนกนะครับอาจารย์บางทีก็มีผู้ป่วยไม่กี่รายก็ ก็ปิดกันแล้วก็อยากจะควบคุมโรค
ครับ
ให้อยู่ได้เพราะว่าบางโรงเรียนนี่มีการตรวจก่อนเข้าโรงเรียนมีไข้ไหมเปิดปากดูครูเปิดปากดูมีแผลหรือเปล่า
ครับ ครับ
บางครั้งก็ไม่ทันครับอาจารย์น่าตกใจว่าโรคนี้มันมีแพร่ระบาดก่อนมีอาการ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น
ครูอาจารย์บางท่านบอกว่าไม่ได้นะครับปิดชั้นเดียวเพราะเราไม่สามารถถ้าเด็กเข้ามาแล้วไม่สามารถห้ามเด็กให้วิ่งพล่านไปทั่วโรงเรียนได้
อันนั้นเป็นเหตุผลที่สำคัญและอาจจะมีการใช้ทรัพยากรร่วมกั่นเช่นห้องเล่นห้องรับประทานอาหาร
อะไรประมาณนี้นะครับ ใช ครับ ใช่ครับใช่ครับเด็กก็จะวิ่งทั่วไปหมดแล้วก็บอกว่าถ้าเผื่อมีตุ่มที่มือแล้วบอกว่าให้เอามือใส่กระเป๋าไม่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็เลยปิดกันหมด
ปะโน่นปะนี่ก็ไม่ได้อีกนะครับก็จึงก็จึงปิดไปเสียทั้งหมดเพราะฉะนั้นนั่นก็คือเหตุผลนะครับยังมีข้อมูลอีกมากมายครับที่เป็นรายละเอียดนะครับรวมทั้ง เอส เอ็ม เอส บาง เอส เอ็ม เอส ที่ควรตอบอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ชมครับโทรศัพท์สองเครื่องยังไม่ค่อยได้รับใช้ท่านผู้ชมนะครับก่อนที่เราจะพักสักครู่หนึ่งนะครับฟังสิ่งน่าสนใจโทรศัพท์เข้ามาถามได้เลยครับหมายเลขโทรศัพท์อยู่หน้าจอท่านแล้วครับเดี๋ยวสักครู่กลับมาพบกันครับ